กวงเส็ง บาย ดีโน่
ต้องขออภัยคุณผู้ชมไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะว่าทางทีมงานเรามีปัญหาทางด้านไมโครโฟนนะครับ ก็จะพยายามแก้ปัญหาให้เร็วที่สุดนะครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับโน่ควงเสงนะครับวันนี้ผมจะพามาชมกับเจ้านี่ครับผม Honda BRV 1.5 SV คันนี้นะครับคันนี้ได้เป็นชุดแต่งพิเศษจากโรงงานนะครับผม คันนี้เป็นรถปี 2016 นะครับเป็นรถมือเดียว บอกเลยว่าคันนี้พิเศษมากๆครับผมประวัติดีนะครับเข้าเช็คศูนย์ตลอด เดี๋ยวจะเป็นยังไงงั้นเดี๋ยวผมพาไปชมกันเลยครับผมไปกันเลยครับ และนี่ครับผมเรามาอยู่ด้านหน้ากับเจ้า Honda BRV คันนี้นะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับผมคันนี้ได้มาเป็นกระจังหน้าคาดโครเมียมนะครับมาพร้อมชุดไฟหน้าเลนโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วในส่วนของกันชนหน้านะครับมีไฟตัดหมอกให้จากโรงงานเลยครับผม คันนี้นะ มาพร้อมกับชุดแต่ง modulo แท้จากโรงงานนะครับพร้อมสีพิเศษขาวมุก เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมจะพาไปชมตัวรอบรถกันอีกทีนึงนะครับผม และนี่ครับผมเรามาอยู่กับด้านข้างของเจ้าตัวรถ Honda BRV คันนี้นะครับ คันนี้นะครับได้กระจกมองข้าง มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวนะครับผมคันนี้นะครับผมได้มาเป็นแม็กตัวท็อปแท้จากโรงงานนะครับขนาด R16 นะครับหรือขอบ 16 นั่นเองและในส่วนต่อไปนะผมจะพาไปชมด้านหลังแล้วก็ภายในกันเลยครับผมไปกันเลยฮะ นี่เป็นในส่วนของด้านหลังของเจ้า Honda BRV คันนี้นะครับผม ด้านหลังดีไซน์สไตล์โฉบเฉี่ยวแบบ Honda นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้าน ในที่เก็บของกันนะ ที่เก็บของด้านในก็ถือว่ากว้างมากๆนะครับ ที่สามารถพับได้นะ นี่จะเป็นที่นั่งผู้โดยสารตอนที่3นะครับสำหรับท่านใดที่มีลูกเล็กเด็กแดงหรือว่ามีจำนวนสมาชิกครอบครัวที่เยอะก็สามารถ เปิดเบาะเปิดใช้งานเบาะนี้ได้เลยนะครับผมนั่งสบายมากครับผมไม่แม้แต่เด็กก็นั่งได้นะครับผู้ใหญ่ก็นั่งได้เช่นกันไม่เมื่อยเดินทางไกลได้สบายเลยครับผม เราเจ้าคันนี้นะ Honda BRV เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปชมภายในกันครับไปเลยครับ เอาละครับนี่เป็นในส่วนของภายในตัวรถของเจ้า Honda BRV คันนี้นะครับผมคันนี้ได้เป็นระบบปรับไฟฟ้ารอบคันนะครับกระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้านะแล้วก็กระจกมองข้างพับไฟฟ้าเช่นกันนะครับและคันนี้ได้เป็นกุญแจ keyless นะครับเป็น Push Start ซึ่งเหยียบเบรกแล้วกดปุ่ม Start ได้เลยแล้วครับส่วนในส่วนของโซกลางนะครับผมมีจอแสดงผลแบบทัชสกรีนนะครับคันนี้สามารถมีช่องเสียบ HDMI ได้ AUX ได้นะครับ USB ได้เช่นกันและในส่วนของระบบเกียร์คันนี้เป็นระบบเกียร์ออโต้นะครับภายในตกแต่งด้วยสีดำล้วนเพื่อให้ดูสปอร์ตยิ่งขึ้นไปอีกนะครับผมคันนี้เป็นรถแบบ7ที่นั่งมีทั้งหมด3ตอนนะครับมีคอมแอร์แยกนะครับที่นั่งด้านหน้ากับที่นั่งผู้โดยสารตอนที่2และ3นะครับผมซึ่งตู้แอร์ที่แยกออกมาจะอยู่ทางด้านบนของตัวรถนะครับในส่วนของห้องเครื่องนะครับผมคันนี้ได้มาเป็นเครื่อง 1.5 ลิตร I-VTEC นะครับคันนี้สภาพห้องเครื่องดีมากๆน้ำมันไม่เยิ้มนะครับ แล้วในส่วนของฝากระโปรงนะครับไม่มีการแกะทำสีใดๆทั้งสิ้นนะครับเม็ดอาร์คเดิมสติ๊กเกอร์เดิมอยู่ครบหมดนะครับน็อตไม่มีการขยับนะฮะ คันนี้ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่117แรงม้า ผมพาทุกท่านไปชมกับเจ้า Honda BRV กันพอสมควรแล้วใช่ไหมฮะคันนี้ผมจะมาบอกราคากันบอกเลยว่าค่าตัวของน้องนะครับ อยู่ที่ 518,000 บาทเท่านั้นครับฟังไม่ผิดครับผมเพียงแค่ 518,000 บาทเท่านั้นครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับสิ่งที่ท่านจะได้รับนะครับ 1. น้ำมันเต็มถังนะครับ 2. เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ 3. บริการหลังการขาย 3 เดือนหรือ 10,000 กิโลเมตรครับผมเพราะว่าทางเต็นท์เรามีอู่อยู่ด้านหลังนะครับสามารถแวะเข้ามา ได้เลยครับผมแล้วก็ 4 นะบริการรถลากรถสไลด์ 24 ชั่วโมงนะครับนาน 1 ปีทั่วประเทศไทยเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นเหนือใต้ออกตกอีสานเราก็จะสไลด์ให้แน่นอนครับผมแล้วก่อนส่งมอบรถนะครับทางเราจะตรวจเช็คสภาพรถทุกจุดให้นะครับตั้งแต่ห้องเครื่องเกียร์ช่วงล่าง ภายในนะครับเราตรวจเช็คให้หมดทุกอย่างจริงๆครับผม สำหรับท่านใดที่ได้ไปผมบอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอนครับกับราคา 518,000 บาทเท่านั้นนะครับคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับผมขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าคันนี้ผ่อนได้สูงสุดนะครับ84 งวดกันไปเลยผ่อนกันยาวๆสบายๆกันไปเลยครับผม ผมบอกได้เลยว่าคันนี้ ใครที่ได้ไปคุ้มแน่นอนครับหรือว่าสำหรับท่านใดที่กำลังหารถ 7 ที่นั่งใช้งานสวยๆหล่อๆสักคันคันนี้เลยครับ Honda BR-V ตัว 1.5 SV ปี 2016 คั นี้แล้วผมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Dino เนี่ย Used Car Channel ด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่ครับวันศุกร์วันเสาร์2 ทุ่มนะครับผมเจอกันได้ครับ ท่านใดที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมสามารถ add ไลน์มาได้เลยนะครับผมยินดีตอบคำถามทุกคำถามแน่นอนครับพร้อมปรึกษาเคสฟรีนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับโน่ควงสิงห์คงต้องลาไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ